รอต่อไป อ่าลูกพี่ใหญ่ไปได้ไหม ไปได้ก็จะได้ไป รอต่อไป รถพ่วงกำลังเดินทางเข้านิคมช่วงเช้า วิ่งจากท่าเรือแหลมฉบัง เข้านิคมระยอง อ่าระวังนะเด็กๆน้องเล็กระวังนะน้องเล็ก ระวังรถพ่วงเอาไปกินนะ <laughs> รีบมากระวังรถพ่วงไปกินนะรถพ่วงยิ่งเยอะอยู่ ไม่ได้ไปได้ง่ายๆนะถนนเส้นนี้กว่าจะผ่านได้รถพ่วงเยอะมาก ต้องรอไปยาวๆ อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เดี๋ยวรถพ่วงจะเอาไปกินรถพ่วงเยอะ ช่วงเช้านี้ลูกพี่ใหญ่เดินทางเข้านิคม เดินทางไปนิคมกันเต็มไปหมดเลย เอาดีแล้วลูกพี่มา มาอยู่ด้านหน้าเราจะได้บังบังรถให้